คำถามจาก เอสเธอร์ นะ เรื่องการ เจริญ ภาวนา ในอิติ 27 เมตตาภาวนาสูตร การเจริญจิต ภาวนาในเมตตาสูตร เมตตาเจโตวิมุตติ พระพุทธเจ้าพูดถึง ตรัสสอนภิกษุทั้งหลาย บุญกิริยาวัตถุ บุญกิริยาวัตถุก็มีทานนามัย ศีล ภาวนา มีทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนานี้ที่ยัง มีอุปธิ เป็นเหตุทั้งหมดอุปธินี่ก็เหตุให้เกิดทุกข์นั่นเอง นะ อุปธินี้แปลได้หลายอย่างแปลว่ากิเลสก็ได้ ความพัวพัน เป็นเหตุให้เป็นว่ายตายเกิด เกิดเป็นเหตุให้ความทุกข์เกิดทั้งหมด ที่มีอุปธิเป็นเหตุทั้งหมด อุปธิแปลว่าทรงไว้ซึ่งความทุกข์ อุปธิมีอะไรบ้าง มีเรื่องของกามคุณห้า ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ อภิสังขาร ความปรุงแต่งที่ยิ่ง หรือกามกิเลส กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา แล้วก็ขันธ์ทั้งห้า จิตที่ กลัวด้วยกิเลสแล้วคนอยู่ด้วยกิเลสเนี่ย ก็เรียกว่าอุปธิ อุปธิทั้งนั้น การทำสมาธิ จิตสงบแล้วก็ อุปธิจะวิเวกเข้ามา จิตจะไม่ข้องเกี่ยวกับ เหตุให้ทุกข์เกิดทั้งหลายละ เป็นกายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวก เกิดปัญญาละ อุปธิทั้งหลายได้ นี่คือความพ้นทุกข์นะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการเจริญเมตตาภาวนา แผ่เมตตาจิตไปไม่มีประมาณนะ จนจิตเราสงบนิ่ง และพิจารณาธรรม ที่สิ้นไปแห่งอุปธิทั้งหลาย ย่อมจะละสังโยชน์ได้ สังโยชน์สามครับสักกายทิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ละเอียดขึ้นไปอีกทำให้เบาบางลงก็เป็นพระสกทาคามี สังโยชน์ห้าละกามราคะ ปฏิฆะได้ ก็เป็นพระอนาคามีและอีก5อย่างได้ นะก็เป็นพระอรหันต์ เราควรเจริญเมตตาภาวนานี้เป็นประจำ นี่ก็ชื่อว่าเป็นความฉลาด นี่ก็เจริญเมตตา พระยาบุคคลผู้มีจิตใจอนุเคราะห์สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ย่อมจะแผ่เมตตาจิตไป ในทิศทั้งสี่ แล้วก็ทิศนั้นบนด้านล่างด้วยแผ่เมตตาไปทุกทิศเลย เมื่อเราเคยได้ฟังสวดเราสวด เมตตาสูตรใช่ไหม เมตตาจะสัพพโลกัสมิง การแผ่เมตตาไม่มีประมาณ เหมือนกับมารดาถนอมบุตรอยู่ในครรภ์ฉันใด เราก็จะแผ่เมตตารัก สรรพสัตว์ไปฉะนั้น การแผ่เมตตา พระพุทธเจ้าได้ทรงสรรเสริญในความเมตตา การเจริญเมตตา เจโตวิมุตติว่าไง เจโตก็สมาธิ การเจริญเมตตาจนเกิดสมาธิแล้วก็วิมุตติหลุดพ้นไปเนี่ย มีอานิสงส์มาก ทีเดียว บุญกิริยาวัตถุ ทานศีลภาวนานั้นน่ะ ไม่ถึง สมมติมี16 มี16เสี้ยว หนึ่งใน16เท่านั้นเอง เมตตาเจโตวิมุตติแผ่แสงบริสุทธิ์ไปรุ่งเรืองมาก นั่นยังเปรียบเทียบในอย่าง นั้นแสงพระจันทร์เนี่ยย่อมข่มดวงดาวเอาไว้ได้ ชั้นใด เมตตาเจโตวิมุตติก็ข่มเสียซึ่ง มันกริยาวัตถุได้ชั้นนั้นเหมือนกัน อย่างนี้เป็นต้น เรียกว่า ช่วงในท้ายฤดูฝนนั่นแหละ พระอาทิตย์ลอยอยู่บนอากาศแล้วก็แผ่แสงแจ่จ้าไปหมด กระจายความมืดไปได้หมด บุญกิริยาวัตถุที่ยังมีอุบัติเป็นเหตุให้ทุกข์ยังมีอยู่เนี่ย ก็ไม่ถึงเสี้ยว1 ใน 16ของการเจริญเมตตาเจโตวิมุตติ แผ่แสงแผดเผากิเลสไปได้หมดรุ่งเรืองมากกว่า บุญกิริยาวัตถุ นั่นเอง หรือแม้แต่ใกล้รุ่งแห่งราตรีเราเห็นดาวประกายพฤกษ์ทั้งหลาย ต่างทอแสงแวววับระยิบระยับ บุญกิริยาวัตถุนั้นที่มีอุปธิเป็นเหตุ ก็ไม่ถึงเสี้ยว1 ใน 16แห่งการเจริญเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตตินั้นย่อมจะแผ่แสงบริสุทธิ์แผดเผากิเลสรุ่งเรือง เหนือบุญกิริยาวัตถุทั้งหมด ความหมายก็คือ จิตที่ มีเมตตา แล้วก็เป็นสมาธิที่ตั้งมั่น ยังมีกำลัง แล้วก็เห็นอริยสัจสี่ ทำลายกิเลสได้ มีอานิสงส์มาก ในการที่เราปฏิบัติ มีเมตตาภาวนากันอยู่นี่แหละ นะ ก็ย่อมจะมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ขอให้เราได้ภาวนาจนจิตสงบ ในเห็นธรรมะ เราก็จะเข้าใจในพระสูตรนี้อย่างแท้จริง